October Theory Episode หก แสงเล็กๆที่ลุกขึ้นจากข้างใน บางคืน หัวใจเรายังกลัวความมืด แม้จะรู้ว่าคลื่นของอารมณ์สับสน เสียใจได้ผ่านไปแล้ว แต่เงาของมันยังคงตกค้างอยู่ในใจ เรารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าดีจริงหรือยัง เราไม่กล้าหัวเราะเต็มเสียง เพราะกลัวว่าถ้าหัวเราะเมื่อไหร่ น้ำตาจะกลับมาไหลอีก แต่รู้ไหม การได้เริ่มหัวเราะ คือแสงเล็กๆที่เริ่มส่องขึ้นในใจคุณ นั่นแหละคือสัญญาณของสิ่งดีๆ ที่เริ่มกลับมา ถึงแสงเหล่านั้นจะยังไม่สว่าง แต่มันคือแสงที่เกิดจากตัวคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องรีบทำความเข้าใจ แค่ยอมให้แสงกระพริบอยู่ตรงนั้น อย่างแผ่วเบา แสงนี้ไม่ต้องมาจากใคร เราเคยรอให้ใครบางคน เขามาเติมเชื้อไฟให้เรา รอคำปลอบ รอคำยืนยันว่าเราจะไม่เป็นอะไร รอกำลังใจจากคนที่เราอยากได้ยิน เพื่อที่จะสามารถลุกขึ้นไปทำสิ่งต่างๆได้ในชีวิต แต่วันหนึ่งเราจะรู้ว่าแสงที่มั่นคงที่สุด คือแสงที่เราจุดขึ้นมาเอง มันอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการชงกาแฟกินเองตอนเช้า เปิดเพลงที่เคยชอบ โดยไม่ต้องกลัวจะร้องไห้ หรือเพียงแค่เดินออกไปมองท้องฟ้า แล้วรู้สึกว่า วันนี้ท้องฟ้ามันช่างปลอดโปร่งจัง แสงแบบนี้แหละ ไม่ได้เลืองรอง แต่มันเป็นความจริง ที่พอดีกับจังหวะของหัวใจเรา มันมาจากข้างใน โดยที่เราไม่ต้องขอจากใคร ฉันไม่ต้องมีใครมาช่วยให้ฉันหายดี แค่ฉันไม่หนีหัวใจตัวเองอีกต่อไป ก็เพียงพอแล้ว บางแสงเกิดจากความมืด มีบางช่วงที่เราต้องดับไฟทั้งหมด และขออย่ากลัวความมืดเลยนะ เพราะเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้มองเห็นทุกอย่างตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในตอนแรกมันอาจดูน่ากลัว เพราะเรามองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นตัวเอง เราจำเป็นต้องดับไฟทุกดวง ดับความพยายามจะเข้าใจ ดับเสียงทุกอย่างที่ดังเกินไป เพราะเมื่อทุกอย่างมืดสนิท และอยู่กับมันนานพอ สายตาจะเริ่มปรับ หัวใจจะเริ่มชิน และเราจะเริ่มเห็นแสงรอบตัว แสงจากโคมไฟไกลๆ แสงจันทร์ที่สะท้อนผิวน้ำ หรือแสงบางอย่างที่มาจากข้างในเราเอง แสงเล็กๆของตัวเราเอง มันไม่ใช่แสงจากคำปลอบของใคร ไม่ใช่แสงจากความหวังที่ใหญ่โต แต่มันคือประกายเล็กๆ ที่เกิดจากการอยู่กับความมืด ได้โดยไม่หนีไปไหน คุณอาจคิดว่าความเจ็บปวดคือจุดจบ แต่จริงๆแล้ว ความมืดแค่ทำให้คุณได้เห็น ไฟที่แท้จริงของตัวเอง ไฟที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน เพราะมันไม่เคยมืดพอให้มองเห็น ถ้าไม่มีความมืด เราคงไม่รู้ว่าตัวเองสว่างได้ขนาดไหน ความมืดไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันเป็นครูที่สอนเราด้วยความเงียบที่สุด ความมืดไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่มันคือช่วงเวลาที่หัวใจกำลังปรับโฟกัสใหม่อีกครั้ง และเมื่อคุณเริ่มคุ้นกับมัน คุณจะรู้ว่า คุณไม่ต้องรอให้ฟ้าสว่างก่อน เพราะคุณมองเห็นได้แล้ว แม้อยู่ในความมืด แสงที่ไม่ต้องเรือง แต่จริง เมื่อเราเริ่มสร้างแสงให้ตัวเอง เราไม่ต้องเป็นแสงจ้าที่สุด ไม่ต้องสดใสตลอดเวลา เพราะความสว่างที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากความแรงของไฟ แต่วัดจากความจริงใจของหัวใจที่กล้าจะอยู่ตรงนั้น มันอาจเป็นวันที่คุณยังไม่หัวเราะ แต่กล้าลุกขึ้นทำอาหารเช้าให้ตัวเองอีกครั้ง หรือวันที่คุณยังไม่ยิ้ม แต่กล้าเปิดหน้าต่างให้แสงเล็กๆเข้ามาในห้อง นั่นแหละคือแสงที่แท้จริง แสงที่เรียบง่าย แต่ซื่อสัตย์ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพยายาม เพราะมันคือไฟของชีวิต ที่กลับมาค่อยๆเต้นอีกครั้ง ฉันไม่ต้องสว่างกว่าคนอื่น แค่ไม่ดับไฟของตัวเองก็พอ แสงเล็กๆ จะค่อยๆรวมกันเป็นความอุ่น วันหนึ่งคุณจะมองรอบตัว แล้วเห็นแสงเล็กๆพวกนั้นเต็มไปหมด จากเพื่อนที่ยิ้มให้โดยไม่พูดอะไร จากเพลงที่บังเอิญเปิดฟังตอนขับรถกลับบ้าน คำพูดดีๆ จากหนังที่คุณได้ดู หรือความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า ที่ช่วยคุณได้โดยไม่หวังอะไร มันไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่คุณพร้อมให้แสงนั้นเข้ามา หัวใจคุณก็เริ่มอบอุ่นโดยไม่รู้ตัว เราไม่ต้องเร่งให้ไฟลุกไหม้ เพื่อจะให้ได้รับความอบอุ่น แค่เฝ้าแสงเล็กๆนั้นไว้ ให้มันค่อยๆเติบโต แสงที่เราจุดเองจะไม่มีวันดับ วันหนึ่งคุณจะมองกลับมาแล้วรู้ว่าไม่มีใครช่วยให้คุณหายดีได้ แต่คุณเลือกจะหายดีด้วยตัวเอง และไฟที่เกิดจากความมืดมิด จะอยู่กับคุณตลอดไป มันไม่ใช่แสงของความหวังเท่านั้น แต่เป็นแสงของความเข้าใจ เป็นแสงที่รู้ว่า แม้เจอความมืดอีกครั้ง ฉันก็ยังมีไฟในใจเสมอ ฉันไม่ต้องการเชื้อไฟจากใครอีก เพราะฉันกลายเป็นไฟให้ตัวเองแล้ว แสงที่เราจุดขึ้นจากความมืดจะไม่มีวันดับ เพราะมันไม่ต้องพิสูจน์กับใครอีกต่อไปแล้ว นี่คือ October Theory ฤดูกาลที่สอนให้เราปล่อยวางทุกสิ่งอย่างงดงาม ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้ และตอนต่อไป เมื่อแสงในใจเริ่มอุ่น ลมหายใจแรกของชีวิตใหม่จะตามมา กดติดตาม OracleBytes เพื่อรับฟัง episode ต่อไป